สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับ ให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับ วันนี้นะฮะจะมาไลฟ์ให้ชมพระเครื่องนะฮะของหลวงปู่หลิวและพญาเต่าเรือนนะครับ ตั้งแต่ยุคต้นนะฮะยุคต้นที่หลวงปู่หลิวเริ่มสร้างพระเครื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ ไล่เรียงมาทีละองค์นะ นะครับเดี๋ยวนี้ ชมองค์ที่เข้ามาใหม่วันนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เพิ่งมาถึงเลยครับพี่พี่จ๋า รุ่นอะไรเอ่ย พญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้ครับ รุ่นปลดหนี้พิมพ์ใหญ่รุ่นแรกนะพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับรุ่นแรกของวัดไร่แตงทองปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับท่านสร้างเดือนธันวาคมปีสามสิบห้านะครับหลายคนเข้าใจว่าท่านสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับเพราะว่า คนเช่าบูชาออกมาจากวัดปีสามสิบหกกันเยอะนะไปทำบุญในช่วงปีสามสิบหกเยอะก็เลยเรียกว่าปลดหนี้ปีสามสิบหกนะครับติดปากกันมาแต่จริงๆแล้วท่านสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับดูสิครับตอกโค้ดคมๆยาวๆนะครับ นิ้วครบจมูกโด่งๆนะครับเม็ดพระศกสวยๆนะครับ นะฮะรุ่นปลดหนี้แดงๆครับ นะ แดงๆห่วงเดิมครับ แป๊ดเลยนะสวยจริงๆครับองค์นี้ครับ นะฮะดูครับมีหางหางล่องหางด้านขวามือของเราเนี่ยฮะจะมีคล้ายๆตัว F จิกเข้าไปนะครับในพื้นผิวเหรียญ เส้นความ นะฮะตึงแนวนอนนะฮะเป็นขีดขีดนะฮะเห็นไหมครับที่ร่องหางจะมีเหมือนขีดขีดฝั่งซ้ายและฝั่งขวาที่เป็นตัว V ลงมาเนี่ยฮะจะมีขีดขีดขีดที่บ่าด้านซ้ายด้านขวานะครับ นะฮะชัดเจนสวยงามมากนะครับ ผิวแดงจริงๆนะฮะแดงไฟเพลิงเลยนะ <laughs> พญาเต่าเรือนปลดหนี้นะครับรุ่นปลดหนี้ฮะปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับหรือจะเรียกปลดหนี้ปีสามสิบหกก็ได้ครับเพราะในวงการเขาเรียกว่าปลดหนี้สามสิบหกกันนะนะฮะสวยมาก แล้วก็ช่วงนี้นะครับมีคนสอบถามถึงรุ่น รุ่นนี้เยอะครับ นี่ครับรุ่นรวมพุทธคุณนะฮะรวมพุทธคุณนะฮะหลวงปู่หลิว และหลวงปู่คูณร่วมกันปลุกเสกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนื้อนวะโลหะครับไม่ได้สร้างเนื้อทองแดงนะครับสร้างเนื้อนวะโลหะ และก็เนื้อนวะด้านหน้าเป็นเนื้อเงินด้านหลังเป็นเนื้อนวะนะครับและก็ด้านหน้าเป็นเนื้อทองคำด้านหลังเป็นเนื้อนวะครับ สร้างแค่นี้นะครับ ถ้าเห็นด้านหน้าเป็นเนื้อเงินด้านหลังต้องเป็นเนื้อนวะครับถ้าด้านหน้าเป็นเงิน ด้านหลังเป็นเงินนี่ไม่มีสร้างนะครับนะฮะเขาจะเรียกว่าหน้าเงินหลังนวะนะอยู่ในชุดกรรมการนะครับแปดร้อยเก้าสิบเก้าชุดเท่านั้นนะ ถ้าเป็นหน้าเงินนะครับหน้าทองคำนี่ น้อยครับน้อยกว่าเดิมนะหน้าทองคำยังไม่เคยเจอนะครับยังไม่เคยได้เช่าเลยนะรุ่นรวมพุทธคุณองค์นี้ตอกโค้ดเฮงครับ นะฮะสวยสมบูรณ์มากครับผิวดำเข้มครับองค์นี้ครับหัวหยดเม็ดเงินนะสวยนะครับ นี่คือรุ่นรวมพุทธคุณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับ หลวงปู่หลิวหลวงปู่คูณร่วมสร้างอ่ะเดี๋ยวผมก็ พูดรุ่นไหนแล้วผมก็จะหยิบยกออกไปวางด้านนอกนะฮะนี่คือรุ่นรวมพุทธคุณนะครับ นะแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญที่นะครับ มีราคาสูงกว่าพญาเต่าเรือนก็คือเหรียญรุ่นนี้ครับ เหรียญรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีครับ เหรียญรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีเนี่ยหลวงปู่หลิวสร้างณวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีนะครับองค์นี้คือเนื้อทองแดงผิวไฟโบราณครับผิวเดิมๆครับ นะผิวเดิมมากจมูกโด่งคมชัดครับ รุ่นพิเศษสงครามเกาหลีนะฮะสร้างที่วัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีบ้านเกิดผมเองนะฮะ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะเป็นเหรียญที่ปีลึกมากๆครับได้รับความนิยมเยอะมากครับรุ่นนี้ นะโดดเด่นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะคงกระพันชาตรีเป็นเลิศนะฮะหรือด้านบารมีมหาอำนาจนี่ก็สุดยอดนะฮะรุ่นนี้นะครับ รุ่นพิเศษสงครามเกาหลีปีหนึ่งแปดครับ อ่าต่อไป ชมอ๋อนี่ครับหน้าเสือเนี่ยฮะนี่คือหน้าเสือมหาอำนาจครับนะฮะปากจมูกตานะครับ นะบางท่านดูผิดนะครับ <laughs> ไปมองอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เขาเรียกหน้าเสือมหาอำนาจครับนะ ทำไมถึงใช้คำว่ามหาอำนาจเพราะว่าชนวนมวลสารหลักของหลวงปู่หลิวคือใช้ลังต่อครับลังต่อล้างต่อหัวเสือล้างนะครับผสมกับผงพุทธคุณนะครับนะฮะผสมกับผงพุทธคุณของท่านนะครับ นะฮะ หน้าเสือมหาอำนาจ นะฮะหน้าเสือมหาอำนาจหลวงปู่หลิวนะครับสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยเก้าครับนะนี่ครับองค์นี้พิเศษนะครับด้านหลังนะจะ